มาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมเหล่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์และผองเพื่อนของเขาเนี่ยถึงไม่เอาความลับ100ปีแห่งความว่างเปล่าที่เขาไปรู้มาที่เกาะลาฟเทียวเนี่ยมาแบ่งปันให้ชาวโลกรู้นะในเมื่อน้ำก็จะท่วมโลกนะจะเป็นความเดือดร้อนของพวกชาวบ้านคนทั้งโลกเนี่ยทำไมพวกเดอะแก๊งราชาโจรสลัดเนี่ยไม่เอาความลับมาบอกทุกคนจะได้เตรียมต่อสู้เตรียมรับมือเตรียมที่จะทำสงครามอะไรกันกับรัฐบาลโลกนะครับเพื่อที่จะให้พวกมันเนี่ยหยุดยิงอาวุธโบราณได้แล้วเดี๋ยวน้ำท่วมโลกอะไรประมาณเนี้ยทำไมพวกเดอะแก๊งเนี่ยไม่บอกก่อนนะอยู่ดีแม่งหายเข้ากีบเมฆเลย มัวแต่รอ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 อยู่นั่นแหละนะวันนี้มาวิเคราะห์กันครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hot 22 Channel นะครับวันนี้มาพูดคุยถึงประเด็นวันพีชนะอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าทำไมไม่ออกมาบอกหน่อยก็ให้ดีเอ้ยสักนิดหนึ่งน้ำท่วมโลกนะสักนิดหนึ่งนะมันจะได้เตรียมรับมือทำไมไม่บอกเลยนะที่ผมวิเคราะห์เนี่ยเหตุผลหนึ่งเลยนะครับที่เขาไม่บอกเรื่องความลับ100ปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยคือหนึ่งเลยสถานะของเหล่าเดอะแก๊งราชาโจรสลัดคือเป็นโจรสลัดนี่ไงคำว่าโจรสลัดทุกคนลองมองภาพคือมึงเป็นตำรวจอะแล้วแบบมึงฟังโจรพูดอะเฮ้ยโจรพูดในฐานะของคนธรรมดากับโจรสลัดคือแม่งพูดอะไรไปเขาก็หาว่าโกหกพูดอะไรไปใครเขาจะเชื่อพูดอะไรไปคนที่เชื่อก็มีนิดเดียวนะเผลอๆเนี่ยพอพูดไปปุ๊บพวกรัฐบาลโลกเนี่ยพวกเจ๊อิมพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันก็คงออกข่าวออกอะไรมาแก้นั่นนี่นู่นนะกลายเป็นว่าพูดไปก็ไร้ค่าย นี่คือหนึ่งเลยคือสถานะของเหล่าเดอะแก๊งราชาโจรสลัดและของเพื่อนเป็นโจรสลัดสถานะคือแม่งพูดไปไม่มีใครเชื่อนะ สองเลยเนี่ยที่ผมคิดว่าคือกูบอกไปแล้วคือมึงจะทำอะไรกันได้นะเพราะในฉากที่หมู่เกาะชาบอนดี้ที่ลุงเลลี่เจอกับเดอะแก๊งหมวกฟางที่บอกว่าจะให้พูดถึงความลับ100ปีว่างเปล่าเหรออยากฟังมึงอยากฟังกูก็จะพูดแหละอ่ะมึงอยากฟังกูก็จะพูดแล้วเนี่ยอ่ะแต่ถ้ามึงรู้แล้วตอนนี้คือมึงจะทำอะไรได้คือมึงไม่มีพลังอะอะไรประมาณนั้นคือลุงเลแกก็บอกรู้ไปแล้วไงมึงไม่มีพลังมึงค่อยๆเดินทางนะพวกมึงนะไอ้เดอะแก๊งพวกมึงนะมึงค่อยๆเดินทางไปในเส้นทางของพวกมึงนะ เดินไปเดินไปเดินไประหว่างที่มึงเดินมึงก็ฟาร์มเวลเก็บแต้มเก็บนู่นเก็บนี่ไปและมึงก็จะมีพลังนะพอพวกมึงมีพลังเพียงพอนะพวกมึงก็จะรู้ความลับ100ปีว่างเปล่ามีพลังเพียงพอมึงก็จะสามารถทำอะไรได้ไงถึงรู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับข้อ2คือรู้ไปเดอะแก๊งโกโรเจอร์ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีพลังไม่มีอำนาจเพราะถึงแม้ว่าระดับพวกโรเจอร์และกลุ่มมันจะแข็งแกร่งเป็น top ของโลกนะครับแต่อย่าลืมว่ามันก็มีแค่หลักสิบปะแล้วก็กลุ่มโจรสลัดเนี่ยมันไม่ได้มีองค์กรที่มันแข็งแกร่งเหมือนพวกรัฐบาลโลกที่มีอำนาจอยู่ทั่วโลกมันคือมึงแม่งมีอยู่กลุ่มเดียวคือมึงจะไปบอกกลุ่มหนวดขาวแล้วไปบอกกลุ่มนั่นเอ้ยช่วยหน่อยเอ้ยไอ้พวกนั้นก็อะไรของมึงกูไม่เอาด้วยหรอกอยู่ดีแม่งให้กูไปบู๊กับพวกรัฐบาลโลกแม่งหาที่หาส้นตีนอะไรให้กูไม่รู้อะไรประมาณนี้คือไม่มีพลังนะครับแล้วก็3นี่คือรอการกลับมานะรอการตื่นขึ้นของอาวุธโบราณอย่างน้อยก็โพไซดอนนะครับเพราะว่าตอนที่เดอะแก๊งโรเจอร์เนี่ยไปที่เกาะเงือกแหละก็มีการถามไทยนะทำนายนะว่าเนี่ยเจ้าหญิงจะมาเกิดเมื่อไหร่นะอีก15ปีอีกอะไรเท่านั้นเท่านี้เท่านี้นะ ก็กลายเป็นว่า1คืออาวุธโบราณแม่งไม่มีและก็หลังจากที่เหล่าเดอะแก๊งโรเจอร์เนี่ยไปที่ลาฟเทลก็ได้รู้ว่าอีกประมาณ20ปีเนี่ยจอยบอยจะกลับมานั่นเอง พอดีเลยครับก็คือว่ารออาวุธโบราณรอเหล่าแก๊งจอยบอยนั่นเองนะครับรอจอยบอยออกมาก่อนนะครับเพราะผมดูเงื่อนไขของจอยบอยนี่แม่งโคตรพิเศษเลยอย่างพลังงานหุ่นยนต์ยักษ์ยีกำลังอาละวาดอยู่ในเกาะเอ็กเฮดตอนนี้หุ่นยนต์ยักษ์โบราณตอนแรกแม่งด็อกเตอร์เวก้าพังคืองงเว้ยเฮ้ยแม่งพลังอะไรของมันวะเอาถ่านใส่เอาโน่นใส่เอานี่ใส่มันก็ยังไม่คืนชีพนะพอได้ยินเสียงหัวใจของลูฟี่เกียร์5ที่อยู่ในร่างเทพนิกะคือแม่งตื่นเลยเฮ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่ให้แก่หุ่นยนต์ยักษ์นั้นก็คงจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับเทพพระฮินิกะแน่นอนครับก็คือรอการตื่นขึ้นของเทพพระฮินิกะก่อนและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับในเรื่องเนี่ยอาจจะมีมังกี้ดีลูฟี่พระเอกของเราเนี่ยหรือเทพนิกะเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนก็ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือประเด็นเลยหลักๆเลยคือที่เหล่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์และผองเพื่อนเนี่ยไม่ออกมานะไม่ออกมาพูดไม่ออกมาบอกนะทำไมนะ why ทำไมเนี่ยก็คือ1เป็นโจรสลัดแม่งบอกไปใครก็ไม่รู้จะมีใครมาเชื่อหรือเปล่านะ 2ไม่มีกำลังเพียงพอที่จะโค่นล้มรัฐบาลโลกได้ 3รอการกลับมาของจอยบอยและอาวุธโบราณนะฮะแต่หลังจากนี้นะผมเชื่อว่าสถานะของเหล่าเดอะแก๊งโกโรเจอร์กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ที่หลงเหลืออยู่เนี่ยผมมองว่าหลังจากนี้นะถ้าเขาพูดอะไรไปแม่งมีคนเชื่อเกือบทั้งโลกเลยนะเพราะว่าตอนนี้คือดร.เวกาพังเนี่ยเขาบอกเลยว่าเนี่ยฉันเนี่ยรู้ความลับฉันเนี่ยรู้แค่เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะแต่มันจะมีคนอยู่กลุ่มนึงอ่ะก็คือกลุ่มของราชาโจรสลัดโรเจอร์และกลุ่มของเขาเนี่ยรู้ทุกอย่างแต่เขาไม่บอกอะไรเลยทำไมเนี่ยหลังจากนี้คือคำพูดของดร.เวกาพังเนี่ยจะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มโรเจอร์นะเลลี่คอกคัตกลุ่มพวกเนี้ยก็คือว่าหลังจากนี้ถ้าเขาออกมาพูดหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นคำพูดที่โคตรน่าเชื่อถือและคนทั้งโลกแม่งจะฟังเชื่อผมดิแต่ผมมองว่าหลังจากนี้ลุงเลลี่แม่งอยู่ลำบากว่ะกลุ่มโรเจอร์ที่หลงเหลืออยู่แม่งอยู่ลำบากว่ะเพราะอะไรนะครับเจ๊อิมห้าผู้เฒ่านะไม่อยู่เฉยแน่นะครับหลังจากนี้อะไรวะพุ่งเป้าไปที่เลลี่เอาละชิบหายละเลลี่ตอนนี้ เมาเหล้าอยู่ที่ชาบอดี้ชิบหายแล้วระวังเนื้อระวังตัวหน่อยนะเดี๋ยวพลเรือเอกเดี๋ยวจอมพลแม่งลงมากันตึมเลยตายนะครับหรือไม่เขาอาจจะไม่ทำแล้วก็ได้เพราะว่าแม่งไหนๆแม่งก็รู้แล้วคือแม่งมันข้อมูลที่เวก้าพังเปิดเผยไปมันก็เยอะพอสมควรนะผมมองว่าแบบแหมมันก็คงคิดว่าแบบเห็นมันก็รู้แล้ว ก็ไม่สนแล้วต่อไปนี้คือแบบแม่งเอาอาวุธโบราณออกมายิงทิ้งยิงขว้างเลยหลังจากนี้คือแม่งเปิดสงครามเลยหรือไม่เขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยชิบหายแล้วดีนะมันยังไม่ได้พูดหมดลงไปใส่เลลี่เลยยับเลยคราวนี้เลลี่แม่งกลายมาเป็นลูกเรือคนที่10ของกลุ่มหมวกฟางเลยทีนี้อ่ะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับว่าทำไมกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์และผองเพื่อนเนี่ยถึงไม่ออกมาเคลื่อนไหวถึงไม่เปิดเผยความลับ100ปีที่ว่างเปล่ามีความคิดเห็นไหนที่มันอาจจะแหวกแนวกว่านี้ไหมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและหากใครอยากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันพีซฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ